The first time I saw her, love at first sight.
เขาเมื่อก่อนอยู่ที่ร้านกาแฟใช่ไหมก็คือเป็นเหมือนแบบทำธุรกิจกาแฟแล้วก็เป็นบาริสต้าอยู่ด้วย ในวันนั้นก่อนที่เราจะเหมือนแบบเข้าไปในร้านนี้เป็นครั้งแรกเขาก็หันไปบอกเพื่อนข้างๆเขาว่าแบบ I feel like something is happening อยู่ดีๆ เหมือนในหนังเลยจ้ะอีนี่เปิดประตูเข้ามา แล้วคงมีเพลงขึ้นในหัวนาง แล้วก็รู้สึกว่าแบบ คนนี้แหละ <laughs> she's the one แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่ทำคือ ตอนนั้นมีแฟนอยู่ กลับไปเลิกกับแฟนวันนั้นเลย โดยที่ไม่ได้คุยกับเรา เหมือนแบบ remain เป็นแบบเป็นโสดอะค่ะ ไปเป็นปีๆเลย แล้วก็มาบอกเราทีหลังว่าแบบเออเผื่อว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราอะแอบสนใจเขาบ้าง แล้วเราไปถามว่าแบบ เอ้ย คนนี้เขามีแฟนหรือยังอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นๆน่ะจะได้ตอบให้ได้ว่า อ๋อเขาโสด